สวัสดีครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับวันนี้นะครับ ทางร้านหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับมาส่งมอบเจ้า isuzu d-max นะครับคันนี้ปี 50 นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมสีเดิมทุกชิ้นให้แก่ FC ที่อยู่ประเทศนะครับพี่ก็อยู่ต่างประเทศด้วยเนาะอยู่เกาหลีนะครับพี่เนาะพี่ก็อยู่เกาหลีนะครับได้โทรสั่งจองนะครับคันนี้นะครับมาส่งที่บ้าน อยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับอำเภอกุดจับนะครับบ้าน หนองอ้อยนะครับนี่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้านะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับคันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมจริงไหมนะครับมีร่องรอยก็คือตามที่ผมคือเคลียร์งานให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มติดให้ใหม่นะครับฟิล์มติดให้ใหม่ด้านข้างก็เหมือนกัน ติดให้ใหม่นะครับอันนี้ทุกอย่างนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยคันนี้ลูกค้าจบเงินสดนะครับตามที่ผมในรีวิวใน YouTube เลย นะครับ หลายคนก็ติดว่า อยู่ที่ราคารถบางคนก็บอกว่าราคาสูงราคานะครับแต่ผมก็ถามว่าตอนนี้รถราคาดีสูงขึ้นนะครับก็เหมือนกันแต่ทางร้านเราก็เน้นคุณภาพก็คือเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะขายตามสภาพนะครับเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ทางร้านเรานะครับจะมีการเก็บงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าตั้งแต่ สีนะครับคันนี้สีเดิมนะครับสีเดิมทุกคันทุกอย่างถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถมือสองกดติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ไว้นะครับทางร้านเราบริการส่งทั่วไทยได้หมดนะครับคันนี้มาที่อำเภอกุดจับนะครับจังหวัดอุดรธานีบ้านน้องอะไรนะน้องอ้อยนี่แหละครับผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวผมจะถามลูกค้าอีกนึง คันนี้ บอกได้เลยว่าวิ่งไม่ถึงแสนกิโล 90,000 กิโลนะครับคันนี้นะครับเราก็ไปพบกับเจ้าของรถกันดีกว่านะครับคันนี้นะครับเรามาจ่ายเงินกันที่บ้านนะบ้านลูกค้านะครับอยู่นี่เลยนะครับเรามาส่งมอบให้ยางล้อหน้านะครับ ไม่มีสภาพไม่ดีเราก็เปลี่ยนออกให้ลูกค้านะครับเราก็เอาขึ้นด้านท้ายให้นะครับกลับมาให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็มีกันชนหน้านะครับลูกค้าสั่งซื้อใส่นะครับเราก็จัดแต่งให้นะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งซื้อใส่นะครับเราก็จัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้รถมือสองก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเรามารู้จักนะครับ นี่นะครับบ้านครอบครัวนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีผ่านช่องทาง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับวันนี้นะครับทำกับข้าวไว้รอนะครับเหมือนคุณ ยายนะฮะคุณนี่ขนมจีนนะครับส่วนที่ขาดไม่ได้ปลาร้าเราก็มาส่งให้เหมือนเดิมทุกที่นะครับวันนี้ มีอะไร ตำบักฮุงนะครับมากินตำบักฮุงน้ำกันนะครับขอบคุณพี่น้องบ้านเนี้ยครับเนี่ย บ้านเราอ้อยนะครับเด้อเดี๋ยวโอกาสหน้านิพนธ์ออโต้คาร์แวะมาเดี๋ยวจะซื้อเบียร์มาฝาก <laughs> เดี๋ยวซื้อน้ำส้มมาฝากนะครับไม่ซื้อเหล้าไม่ซื้อเบียร์กินนะครับเรา นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะแม่นะขอบคุณนะครับแม่เด้อครับ
เอาสิบ่กินน้ำ
กินตำบักหุ่งเตี้ย
อะไรครับ โอ้กินอยู่ครับผมถ่ายวิดีโอซื้อแม่ว่าจะไปใส่ครับถ่ายวิดีโอไว้ <laughs> ผมจะเอาแม่ไปลง YouTube ให้นะครับ เดี๋ยวไปลง YouTube ในช่องนิพนธ์ออโต้คาร์ให้ครับแล้วก็ ใจหูจักว่านี่ผมลูกหลานนะครับจากสารคามมาส่งมอบรถคันนี้นะให้กับคุณแม่นะครับนี่นะครับคุณยายนะครับ ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้านะครับไม่ใช่หมองใดเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดเดี๋ยวต่างๆเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงเครื่องให้นะครับ <laughs> ตัวนี้เด้อเดี๋ยวพี่บาทนี้ผมจะบอกนะครับคันนี้เครื่องยนต์คันหน้าเดิมนะ แบตเตอรี่คันนี้เปลี่ยนให้ใหม่เพราะจอดไว้2 วันสตาร์ทไม่ติดเราเปลี่ยนใหม่รถทุกคันถ้าผมบอกคือถ้าผมจอดไว้เนาะพี่เนาะ2 มื้อถ้าสตาร์ทบ่ติด ผมก็จะเปลี่ยนเลยทันที
โทรหาได้บ่ถ้าสตาร์ทบ่ติด
ได้ครับเอาว่าอันนี้มาแม่นบอแบตไหมอันนี้แบตไหมรับประกันได้คืออันนี้เปลี่ยนใหม่เลยลูกใหม่เลยครับอันนี้คือลูกใหม่แกะกล่องให้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับน้ำมันเบรกน้ำยาหม้อน้ำใส่ให้เรียบร้อยไรระบบเบิดทุกอย่างคันนี้น้ำมันเครื่องตามป้าย ถือว่า6 เดือนค่อยไปเปลี่ยนคือนับจากนี้ก็เดือนตอนนี้เดือน ถ้าไม่ค่อยได้ขี่ก็6 เดือนครับยังไงก็น้ำมันเครื่อง6 เดือนนะครับ6 เดือนเปลี่ยน1ครั้งนะครับลูกค้านะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามใน YouTube นะผมจะบอกนะครับว่าน้ำมันเครื่องจะอยู่ได้6 เดือน ทุกอย่างจะอยู่ได้6 เดือนคือของเหลวน้ำมันเครื่องส่วนน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย อยู่ที่ประมาณ 40,000 กิโล ต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ 40,000 กิโลเปลี่ยนนะครับ
ขอบใจหลายๆเด้อเฮ้ย
เอามาทางในเด้อ หญิงเอามาเบิ่งหน้าที่ถามเพิ่นเวลาเติมน้ำมันเวลาเปิดอีหยัง
ตัวที่เปิดน้ำมันนะครับเด้อเดี๋ยวเบิ้ง เห็นบ่
เติมน้ำมันก็มองนี่
อยู่หมองใต้ๆข้างๆเด้อครับเด้อเปิดน้ำมัน
นี่บอกมึงเปิดเติมน้ำมันน่ะ
แม่นครับอยู่ตรงนั้น
ขึ้นแม่นบ่การที่คม
งัดคืนครับงัดคืนเดี๋ยวผมแต่เบิ้ง
สิเปิดเลยแม่นบ่คะ
แม่นครับตัวนั้นเปิดน้ำมัน ตัวนี้ปุ๊บ ตัวเลื่อนเบาะก็คืออยู่กลางคือกันเบิดนั่นล่ะ
ค่ะ
แล้วเบรกมือ อันนี้
หลัง
เวลาสตาร์ท ให้ปิดไว้แอร์ อันนี้น้ำยาแอร์ หลายคนมาเปิดจังซี่ปุ๊บเฮ็ดเปิดไปจังซี่จังไดก็บ่เย็นก็คือน้ำยาแอร์บ่เปิดน้ำยาแอร์เขาปิดไว้เลยก็ได้จังซี่เวลานั้นสตาร์ทรถติดแล้วปุ๊บ ค่อยเปิดปุ๊บแล้วค่อยเปิดน้ำยาครึ่งนึง อันนี้มันจะดีต่อหนึ่งจะรักษาคอมสิบ่ห่างเร็วตัวนี้ หมุนไว้ตัวนี้เลยเอาเย็นแต่เครื่องกับพ่อบ่ต้องไปเย็นตีนดอกเขาบ่เป็นหยัง
ตัวนั้นตัวปั๊บมันบ่ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องเปิดมา ถ้าเปิดมาฝั่งนี้อากาศข้างนอกจะเข้า ส่วนตัวนี้ต้องปิดไว้ฝั่งนี้อย่างเดียว ครับ มันจะดี ตัวนี้ว่า
เครื่องเสียงอีหยังได้บัดค่ะ
เครื่องเสียงกดตัวนี้เปิดติดเลยครับ ใส่แผ่น อันนี้เครื่องเสียงเดิมเดิมโรงงาน
บ้านเราอยู่เสียงบ่ค่อยเสียง
อันนี้นาเลยมันเก่าออก อันนี้สมุดคู่มือของเจ้าของเดิมเขาก็ยังอยู่ครบ เดี๋ยวผมติตรวจเบื้องให้ก่อนผมติกลับไม่นั้นนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟหลังคาก็กดแตะ ไว้คือ อันนี้กดปุ่มตัวนี้ ตัวนี้ปุ๊บ จะออกหมด ใช้ได้หมด ตัวนี้ก็คือวางปุ๊บ แตะค่อยๆแค่นั้นครับ
ลองดู
หมองเสียงเงิน
เมืองเสียงเงินนะครับถูกต้อง อันนี้มองเสียงเงินอีกมองหนึ่งกดปุ๊บมันก็เด้งออกมา
อันนี้คือเปิดอันนี้กระโปรงมันบัดเนี่ย
ฝากระโปรงครับตัวนั้นเปิดฝากระโปรงครับ
สุดครับเบิ่งให้ดูสุด
ตัวนี้ เป็นปั๊บน้ำฝนซื้อนอกฟังนั่น
จ้า
อันนี้ไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้เด้อเห็นบ่มันจะมีไฟตัดหมอกหมุนตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกออก
อ๋อหมุน
ข้างบนตรงนี้
ตัดหมอก แล้วก็ตัวนี้
อันตัวใดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนี้
ตัวฟังทางผุ่นเบิดเลยครับไฟตาก็เปิดก่อน
จ้า อันนี้เขาเปิด
ก็ เปิดอีกหนึ่งครั้งอันไฟรีไฟตาแต่เปิดตัดหมอกก็คือต้องเปิดตัวกลางพร้อม
อันนี้เปิดอันนี้เปิดเอง ตรงนี้มันวางตรงนี้น้ำ
แมน ไปเบิ้งได้ครับข้างหน้าไปเนี่ย
จ้า
สุดอีโดน
เพราะว่าลูกค้ายังไม่ได้ทุนกินคุ้นรถนะครับ ต้องมีการฝึกรถก่อน <laughs> ต้องบอกรถก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่ซื้อรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์จะไม่มีความรู้เรื่องรถนะครับ เราก็เลยต้องบอกชัดเจนกับลูกค้าทุกท่านนะครับ เรื่องระบบไฟต่างๆ ทุกอย่างเราต้องบอกให้ลูกค้าได้รู้หมดทุกอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าวันไหนอยากถูกหวยวันที่ 16 นะครับ ซื้อเลยนะครับ 33 บอกวันนี้ อาจารย์นิพนธ์ออโต้คาร์ให้ 33 นะวันนี้ถ้าถูกก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจะแทนที่แม่น้ำหนึ่งแล้วนะครับ 33 งวดนี้แน่นอนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ